นี่เป็นจุดพักรถนะครับ เราวิ่งมาเกือบครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวเป้าหมายเราอยู่ที่ภูทับเบิกกันนะครับ
นี่ครับ คนขนของ เชี่ยวชาญด้านขนของ เนี่ยค่ะ แก๊งเรา หนึ่ง นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เต็นท์สี่หลัง เหนื่อยยัง พ่อเหนื่อยยัง พี่หน้าเหลืองแล้วเนี่ย นี่เราเลือกที่จะกางตรงนี้ แต่เสี่ยงเหมือนกัน ทั้งฝนทั้งลม วันนี้จะรอดหรือจะล่วงหรือจะลุ่ง รอดูก่อน
เดี๋ยวทำไมตรงนี้หย่อนอ่ะ ทำไมตรงนี้หย่อนอ่ะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มสี่นาทีนะครับ อยู่ที่หออุณหภูมิที่ภูทับเบิกนะฮะ ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นวิวของถนนที่เราวิ่งขึ้นมาตอนกลางวันนะฮะ เราก็มุมด้านล่างสุดนู้นเลยก็จะเป็นของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำของภูทับเบิกนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศานะครับ ถือว่าบรรยากาศกำลังดีมากครับ วันนี้ผมมากับครอบครัว แล้วก็เพจของเจอหน่อยครับคุณเนยครับ
สวัสดีครับผม
เพจว่าเพจ
ผมเที่ยวตามสไตล์ครับผม
ผมอะไร อ๋อ นี่ที่เพจเที่ยวตามสไตล์คนตามเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้พันเจ็ดครับผม
โอ้โห
ใน YouTube นะครับผมเที่ยวตามสไตล์ครับ
ใน YouTube เฮ้ยใครอยากจะติดตามเที่ยวตามสไตล์คุณหนุ่ยได้นะครับผม อย่างผมของผม
กดไลค์กดติดตามได้นะครับ
วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศยามค่ำนะครับของภูทับเบิกนะฮะ เข้ากล้องนิดหน่อยนี่ไม่ค่อยได้เลยนะฮะจะเขินละ ขี่ช้างมาฮะขี่ช้างขึ้นภูทับเบิกกันวันนี้ <laughs> เสา
ถ่ายหรือยังรูปคู่นี้ ท่านั่งนี่ ท่านี้สวย
เด็กๆอย่าพึ่งลูกเด็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าเพิ่งลูกเด็กๆนะ
คุณ ยังไม่ค่อยดัง
โอ้โห ยอดเขาผู้ติดตามหลายแสน
สามทุ่มสามสิบสี่นาทีนะครับ
มาดามกบ
อากาศเริ่ม อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
ประมาณยี่สิบสิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบ เราก็ยัง หมูกระทะอยู่
คือยังชิวๆได้อยู่
เมื่อกี้สารแต่ก่อนจะมี
แต่ถ้า แต่ถ้าแถวบ้านผมสิบหกสิบห้านี้คือต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
อืมประมาณนั้นอ่ะ มันไปตกปลาหาเห็ดอะไรเงี้ย พ่อใหญ่เรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่อะไรกัน มันจะมีพ่อใหญ่
ภาคเหนือมีทีมงานหนึ่งอ่ะที่เขาชอบไปตกปลาไปอะไรกัน
อร่อย
ติดตามเยอะ ไปหาปลาใส่เบ็ดอะไร
แต่ถ้าเมื่อคืนถ้า
ที่ ที่ไปรษณีย์อ่ะอืม
เมื่อคืนนึกว่าจะลุกมาไล่แล้ว
อยากจะดูออกไปเตะมากเลย
พี่ก้อยอ่ะนอนอยู่
ฮะ
อืมได้ยินเสียงแล้วก็ไป
ไป ไปเออ
เออได้ยินเสียงพี่ก้อยอ่ะแหละ
เราจะไปไล่หมาไอเราก็นอนอยู่
ไอเราก็ลืมตาอยู่ไอหลับหลับอยู่นะแต่ไม่ตกใจตื่นไปไอ้สัส
เฟี้ยงด้วยนะหยิบอะไรไปเฟี้ยงหมาไม่รู้
พอ พอพอจะหลับจะหลับนะ
ได้ยินอยู่
ได้ยินเสียงหมาอีกแล้ว อะไรของแก
ได้ยินอยู่ได้ยินจนตื่น
เดี๋ยว คืนนี้เรา จะเข้านอนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปดูหมอกตอนเช้าของ ที่หออุณหภูมิภูทับเบิกกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอน เช้านะครับแต่ไม่รู้ว่าจะตื่นกันกี่โมง เดี๋ยวเราไปนอนกันแล้วนะครับ เจอพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับดูตอนเช้านะฮะหมอก หมอกเมื่อคืนนะฮะ ตีห้าสี่สิบแปดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะฮะ
เพื่อน แล้วก็ก๊อปไป มามาถ่าย ถ่ายรูปหมูกัน
ครอบครัวหันษา
ดูหมอกก็ดูไปนะครับ
เป็นไงครับครอบครัวหันษา พอพอใจกับหมอกวันนี้ไหมครับ
นี่ อ๋อน่าจะพอใจอยู่แต่ต้องรอรอ รอ
รออะไรครับเดี๋ยวเราจะกินกาแฟก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เรากี่โมงอ่ะ
เอ๊ะเที่ยวตามสไตล์เป็นไงครับวิ่งไปวิ่งไปคนเดียวเลยตอนเนี้ย
เรื่องครับ ที่แตกครับเรื่องอะไรแตก
ฮะ
นู่นไปต้องไปยืนอยู่บนนู้นอ่ะสวย
อ๋อตรงที่หออุณหภูมิอ่ะ
อันนี้เช็ค
เฮ้ย
อ้าวเตรียมของ
โอ้โหดูจากในเต็นท์ไปเลย
วิวครับวิวอยู่นี่
วิวดูจากในเต็นท์เลย มองวิวมองวิว เอาเอาถ่านไหมเนี่ย เอาถ่านไหม คนไม่เอาถ่าน
นั่นไงถังน้ำ
คราวนี้ก็หมอกเริ่มสวยแล้วครับ ภูทับเบิก แต่วิว ด้านตรงหออุณหภูมิจะสวยกว่าฮะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ยังไม่รู้ออกจากเต็นท์กันหมดหรือยัง อ๋อครอบครัวนี้เขามา นั่งวิวนี่เลยครับ
ต่อไปครับทะเลหมอก
โอ้โหครอบครัว ครอบครัวนี้ครอบครัวนี้
สวัสดีครับ
เขามีวิวส่วนตัวนะครับ
กางเต็นท์หลักร้อยแต่ว่ามีวิวหลักล้าน
นะครับ วิวหลักล้าน
วิวหลักล้าน
ไม่เห็นยังเห็นหมอกเปล่า
โอ้โหถึงนู่นเลย
นี่นี่หมอกยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
อาจจะอาจจะเนื่องจากเมื่อคืนฝนไม่ได้ลงกระหน่ำเยอะอาจจะตกแค่ตรงบ่ายๆว่าลมลมพัดไปฝั่งนู้น
ลมลม ตอนนี้หมอกมันนู่นฟัดพัดไปนู่นเลย อืม
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแบบโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า อันนี้ก็สุดยอดละ
ตอนนี้พอขยายแล้วใช่ไหม โอกาสหน้ายังมีมาอีกไหม
ก็อยากจะมาอยู่แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาเรื่อยๆเพราะว่า อยู่ที่โชเฟอร์ครับโชเฟอร์โชเฟอร์อาจจะ
โชเฟอร์ขนอุปกรณ์มาอย่างหัวลอยเลยนะฮะ
ติดธุระหน่อย
<laughs> เอ้า ก็ไปไหนเลยนะไปห้องน้ำเหรอ
หนุ่ยเขาไปเอาวิวจากร้านกาแฟ
อ๋อ
ไปเอาตรงนั้นปุ๊บ ติดกาแฟร้านนู้นอีกว่าให้ไปเอาร้านนู้น
ดูบรรยากาศ เนี่ย
ฮะ
กินกาแฟก่อนเลย
กาแฟละ
กินกาแฟก่อนเลยโอ้ อุตส่าห์นั่งกินกาแฟดูหมอกนะ
กาแฟชา โอ้โหครอบครัว
ครอบครัวเขาจองวิวส่วนตัว
โอ้โห วี ไอ พี นี่ว่า
เออ วี ไอ พี วี ไอ พี
เนี่ยสายๆแหละหมอกมาก
หมอกมาจริงๆหมอกมันก็มาเช้าๆแหละ นู่น ตอนนี้มันไปนู่นเลยนี่นี่โอ้ยขึ้นเนี่ยเป็นคลื่นเลยวิวส่วนตัวนะฮะ
ฝั่งนู้นเป็นเขตของอะไรอะพี่
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นนะเชือกนู่น
นั่นแหละตรง
เบอร์อะไรอะ
อบตวังบานไอ้ที่ข้ามข้ามเจเจดีไปอ่ะวัดนู่น
อ๋อ
สวยอ่ะ
อบตมันสกปรกแล้วอะ
โอ้ย หนาว
สุกัส มานี่ลูก